สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมคนบ้านๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวแนะนำนะครับ วิธีการต่อใบขับขี่ออนไลน์ผ่านมือถือนะครับ อัปเดตใหม่ตุลาคม สองห้าหกหก นะครับ หากเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆเลยนะครับ ก่อนเพื่อนๆที่จะมารับชมวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ในช่องคนบ้านๆ channel ด้วยนะครับ เรามาทำความรู้จักกันก่อนครับว่าใบขับขี่ส่วนบุคคลมีกี่แบบนะครับ ใบขับขี่ส่วนบุคคลของเรานะครับ มีอยู่ด้วยกันสองแบบนะครับ ไม่รวมใบขับขี่อื่นๆนะครับ เอาเฉพาะใบขับขี่ส่วนบุคคลที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล หรือว่ารถยนต์รถเก๋งรถกระบะนะครับ ที่ใช้ ขับไปทำงานนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ ใบขับขี่ชั่วคราว สอง ปีนะครับ ใบขับขี่ชั่วคราว สอง ปีนะครับ หมายถึงใบขับขี่แรกของเรานะครับ ตอนที่เราไปทำใบขับขี่ใหม่ เราก็จะได้แบบชั่วคราว สอง ปีนะครับ เมื่อหมดอายุภายใน สอง ปีนะครับ เราต้องไปต่อเป็น ห้า ปีนะครับ หรือเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าต่อจาก สอง ปีเป็น ห้า ปีนั่นเองนะครับ ในกรณีขาดไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับ ไม่ต้องอบรมนะครับ ในกรณีขาดเกิน หนึ่ง ปีแต่ไม่เกิน สาม ปีนะครับ ต้องอบรม ห้า ชั่วโมง สอบข้อเขียนใหม่ที่ขนส่งนะครับ ในกรณีขาดเกิน สาม ปี อบรม ห้า ชั่วโมง สอบข้อเขียน สอบภาคปฏิบัติใหม่ที่ขนส่งนะครับ สำหรับต่อใบขับขี่ชั่วคราว สอง ปีเป็น ห้า ปีนะครับ ไม่สามารถอบรมออนไลน์ได้นะครับ สามารถต่อล่วงหน้าได้นะครับ ต่อเมื่อเราถือใบขับขี่ครบ หนึ่ง ปีนะครับ แบบที่สองนะครับ ใบขับขี่ ห้า ปีนะครับ ใบขับขี่ ห้า ปีนะครับ เป็นใบขับขี่ที่เราต่อมาจากใบขับขี่ชั่วคราว สอง ปีนั่นเองนะครับ เมื่อหมดอายุ ห้า ปีนะครับ เราก็ต้องต่อเป็น ห้า ปีนะครับ หรือเรียกกันสั้นๆว่าต่อจาก ห้า ปีเป็น ห้า ปีนั่นเองนะครับ กรณีขาดไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับ เราต้องอบรมผ่านระบบ e-learning หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ กรณีขาดเกิน หนึ่ง ปีแต่ไม่เกิน สาม ปีนะครับ ต้องอบรมผ่านระบบ e-learning สอง ชั่วโมงนะครับ สอบข้อเขียนใหม่ที่ขนส่ง กรณีขาดเกิน สาม ปีนะครับ ต้องอบรมผ่านระบบ e-learning สอง ชั่วโมง สอบข้อเขียน และสอบภาคปฏิบัติใหม่ที่ขนส่งนะครับ สำหรับต่อจาก ห้า ปีเป็น ห้า ปีนะครับ สามารถอบรมออนไลน์ได้นะครับ ตามข้อมูลใบขับขี่ของเรานะครับ สามารถต่อล่วงหน้าได้ หก เดือนนะครับ การจองคิวและอบรมออนไลน์ผ่านระบบ e-learning นะครับ เพื่อต่อใบขับขี่ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่สามารถจองคิวได้วันเต็มเป็นสีแดงหรือสีดำนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ผมจะแนะนำว่าเราจะต้องทำอย่างไรนะครับ ขอยกตัวอย่างต่อใบขับขี่ ห้า ปีเป็น ห้า ปีนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับจองคิวก่อนนะครับ โดยให้ดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า dlt smart Queue นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกขนส่งที่เพื่อนๆจะไปใช้บริการนะครับ เลือกประเภทบริการนะครับ เลือกงานใบอนุญาต เลือกประเภทใบอนุญาตขับรถนะครับ เลือกใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลนะครับ เลือกประเภทเข้ารับบริการ เลือกต่ออายุใบอนุญาตขับรถนะครับ เลือกประเภทยานพาหนะนะครับ หากเพื่อนๆนะครับ ต่อใบขับขี่ทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์พร้อมๆกันนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกตามรูปภาพได้เลยนะครับ กรอกข้อมูลใบขับขี่ของเพื่อนๆนะครับ วันเดือนปีหมดอายุนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ทราบหรือใบขับขี่หายนะครับ ให้ติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ใบขับขี่หายไม่ทราบวันหมดอายุนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ เลือกประเภทงานนะครับ เลือกตามหัวข้อใบขับขี่ของเพื่อนๆนะครับ ว่าหมดอายุหรือยังหรือยังไม่หมดนะครับ ตัวอย่างเช่น ต่อจาก ห้า ปีเป็น ห้า ปีขาดไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับ ให้เลือกหัวข้อใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล การขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถจาก ห้า ปีเป็น ห้า ปี สิ้นอายุไม่เกิน หนึ่ง ปี อบรมผ่าน e-learning นะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกวันที่จะไปต่อใบขับขี่นะครับ ถ้าวันว่างมันก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ตามรูปภาพนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกช่วงเวลานะครับ แนะนำให้เลือกตอนเช้าๆหน่อยนะครับ เราจะได้เสร็จไวๆนะครับ อ่านคำเตือนสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วกดรับทราบนะครับ จากนั้นนะครับให้กดยืนยันรอบเวลาการจองนะครับ อ่านคำเตือนสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็กดยินยอมและกดรับทราบนะครับ กดยืนยันการจองอีกครั้งหนึ่งนะครับ จองคิวสำเร็จนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆจะเห็นข้อมูลการจองคิวนะครับ จะประกอบไปด้วยชื่อและนามสกุล หมายเลขประจำตัวประชาชน และ คิว อาร์ Code นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเซฟหลักฐานจองคิวนี้เอาไว้นะครับ เพื่อเอาไปติดต่อที่ขนส่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่สามารถจองคิวได้นะครับ วันเต็มเป็นสีแดงหมดเลยนะครับ หรือว่าเป็นสีดำนะครับ แนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ โทรสอบถามขนส่งที่เพื่อนๆจะไปใช้บริการนะครับ ว่าเราสามารถ walk in เข้าไปต่อใบขับขี่ได้เลยหรือไม่นะครับ ถ้าขนส่งอนุญาตให้เรา walk in เข้าไปต่อได้นะครับ ให้เรานะครับเข้าอบรมออนไลน์ผ่านระบบ e-learning ได้เลยนะครับ เมื่อจองคิวเสร็จแล้วนะครับ หรือว่าเพื่อนๆที่โทรสอบถามขนส่งและขนส่งได้อนุญาตว่าให้ walk in เข้าไปต่อได้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาอบรมออนไลน์ผ่านระบบ e-learning ก่อนนะครับ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ที ขีด อีเลิร์นนิง ดอท คอม นะครับ เป็นเว็บไซต์ให้บริการอบรมออนไลน์จากกรมการขนส่งทางบกนะครับ พูดง่ายๆนะครับว่าขนส่งยกห้องอบรมมาอยู่บนออนไลน์นั่นเองนะครับ เมื่อเราอบรมเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องไปอบรมที่ขนส่งนะครับ เพราะขนส่งจะมีข้อมูลของเราอยู่แล้วนะครับ เข้าเว็บไซต์อบรมออนไลน์ครั้งแรกนะครับ ให้ลงทะเบียนก่อนนะครับ ลงทะเบียนเสร็จแล้วเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เลือกหลักสูตรอบรมนะครับ เลือกอบรมต่ออายุใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลตรงนี้นะครับ ให้เลือกตามข้อมูลใบขับขี่ของเรานะครับ อย่างเช่น ต่อจาก ห้า ปีเป็น ห้า ปี ขาดไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับ ให้เลือกระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าใบขับขี่ขาดเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ เลือกขาดเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมขอยกตัวอย่างเลือกขาดไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้กดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ เพื่อชมคลิปวิดีโอนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ชมคลิปวิดีโอ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เน้นย้ำนะครับ ให้ดูคลิปวิดีโอ หนึ่ง ชั่วโมงให้จบนะครับ ในระหว่างที่เราดูคลิปวิดีโอนะครับ จะมีคำถามเด้งขึ้นมานะครับ ให้เราตอบคำถามภายใน สาม นาทีนะครับ อย่าทิ้งหน้าจอไปไหนนะครับ ด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็นสถานะนะครับ ในส่วนที่ หนึ่ง ถึงส่วนที่สี่นะครับ เมื่อเราอบรมเสร็จแล้วนะครับ จะมีเครื่องหมายถูกต้องในส่วนที่ หนึ่ง ถึงส่วนที่สี่นะครับ นั่นหมายความว่าเราได้อบรมเสร็จสมบูรณ์นะครับ เมื่ออบรมเสร็จแล้วนะครับ จะมีปุ่มให้กดขอหลักฐานนะครับ จะเป็นสีเหลืองๆชัดเจนนะครับ ให้กดขอหลักฐานได้เลยนะครับ ในการขอหลักฐานครั้งแรกนะครับ จะมีให้เราตอบคำถามเพื่อทบทวนความจำนะครับ ที่เราได้อบรมมานะครับ ตอบให้ถูกต้องนะครับ ถ้าไม่ถูกต้องสามารถแก้ไขได้นะครับ เมื่อเราตอบคำถามถูกต้องเรียบร้อยนะครับ หลักฐานก็จะปรากฏขึ้นมา ให้เราเซฟหลักฐานอบรมออนไลน์ของเราเอาไว้นะครับ เพื่อเอาไปติดต่อที่กรมการขนส่งทางบกนะครับ หลักฐานจะมีอายุ หก เดือนนะครับ นับตั้งแต่วันที่เราอบรมเสร็จสมบูรณ์นะครับ เมื่อเราจองคิวและอบรมออนไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปติดต่อที่กรมการขนส่งทางบกในวันเวลาที่เราจองคิวเอาไว้ด้วยนะครับ เอกสารที่จะต้องเตรียมไปเลยนะครับ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง ใบขับขี่เก่า สาม ใบรับรองแพทย์ออกให้ไม่เกิน หนึ่ง เดือนนะครับ สี่ หลักฐานจองคิวและอบรมออนไลน์ สิ่งที่เราจะต้องทำในวันไปขนส่งนะครับสำหรับต่อใบขับขี่จาก ห้า ปีเป็น ห้า ปีนะครับ ในกรณีขาดไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับ หนึ่ง ติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ สอง ตรวจสอบสมรรถภาพร่างกาย สาม ออกใบขับขี่ใหม่นะครับ ในกรณีขาดเกิน หนึ่ง ปีแต่ไม่เกิน สาม ปีนะครับ หนึ่ง ติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ สอง ตรวจสอบสมรรถภาพร่างกาย สาม สอบข้อเขียน ห้าสิบ ข้อ เราต้องทำให้ได้ สี่สิบห้า ข้อนะครับ สี่ ออกใบขับขี่ใหม่ ในกรณีขาดเกิน สาม ปีนะครับ หนึ่ง ติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ สอง ตรวจสอบสมรรถภาพร่างกาย สาม สอบข้อเขียน ห้าสิบ ข้อ เราต้องทำให้ได้ สี่สิบห้า ข้อนะครับ สี่ สอบภาคปฏิบัติใหม่ ห้า ออกใบขับขี่ใหม่นะครับ สำหรับต่อจาก สอง ปีเป็น ห้า ปีนะครับ กรณีขาดไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับ หนึ่ง ติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ สอง ตรวจสอบสมรรถภาพร่างกาย สาม ออกใบขับขี่ใหม่ กรณีขาดเกิน หนึ่ง ปีแต่ไม่เกิน สาม ปีนะครับ หนึ่ง ติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ สอง ตรวจสอบสมรรถภาพร่างกาย สาม อบรม ห้า ชั่วโมงที่ขนส่งนะครับ ไม่สามารถอบรมออนไลน์ได้นะครับ สี่ สอบข้อเขียน ห้าสิบ ข้อ เราต้องทำให้ได้ สี่สิบห้า ข้อนะครับ ห้า ออกใบขับขี่ใหม่ ในกรณีขาดเกิน สาม ปีนะครับ หนึ่ง ติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ สอง ตรวจสอบสมรรถภาพร่างกาย สาม อบรม ห้า ชั่วโมงที่ขนส่ง ไม่สามารถอบรมออนไลน์ได้นะครับ สี่ สอบข้อเขียน ห้าสิบ ข้อ เราต้องทำให้ได้ สี่สิบห้า ข้อนะครับ ห้า สอบภาคปฏิบัติใหม่นะครับ หก ออกใบขับขี่ใหม่นะครับ เน้นย้ำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต่อจาก สอง ปีเป็น ห้า ปีนะครับ ถ้าขาดเกิน หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ ไม่สามารถอบรมออนไลน์ได้นะครับ ต้องไปอบรม ห้า ชั่วโมงที่ขนส่งนะครับ แนะนำนะครับ อย่าให้ใบขับขี่ของเราขาดจะดีกว่านะครับ เพราะเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปอบรมหรือสอบข้อเขียนใหม่ที่ขนส่งนะครับ เพราะมันจะเสียเวลานะครับ หากเพื่อนๆยังไม่เข้าใจว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับ ให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบคำถามให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมคนบ้านๆก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมคนบ้านๆ channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ